ครับผมสวัสดีครับ ผมบ่าวพลคนสกลครับ ครับก็สวัสดี FC นะครับที่น่ารักทุกๆท่าน ครับวันนี้ก็พามาดูนะครับเจ้ามาร์คทีนะครับของ เสี่ยหนุ่ยนะครับ วันนี้ก็ ตักดินครับ วิ่งดินวิ่งเที่ยวนะครับ พิกัดแล้วก็ ตัวนี้น่าจะเป็นเขตพื้นที่นะครับของ ตาลเนิงนะครับ น่าจะเป็นของตาลเนิง หรือไม่ก็พังฮอนะครับ ไม่แน่ใจนะครับ แต่คิดว่าน่าจะเป็นตาลเนิงนะครับ เพราะว่ามันอยู่โซนติดตาลเนิงนะครับ ก็วิ่งเข้าไปในอำเภอ วาริชนะครับ ตัวอำเภอวาริช ก็ไม่ไกลไม่ไกลครับ ก็มาดูการทำงานนะครับของ เจ้ามาร์คทีนะครับ ก็ขับโดยเสี่ยหนุ่ยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ ให้กับช่องบ่าวพลคนสกลกันด้วยนะครับ อาจจะมีเสียง ลมนะครับ เพราะว่าลมค่อนข้างจะแรงนะครับ ใครนะครับที่สนใจนะครับ ดินสวยๆนะครับ ก็สั่งได้นะครับ ในพื้นที่อำเภอวาริชนะครับ บ้านตาเนิงก็ได้นะครับ พังฮอนะครับ ก็ดินสวยๆครับ ดินดำเลยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับ บ่าวพลคนสกลด้วยนะครับ เดี๋ยวเรา จะตัดคลิปนะครับไป ที่รถดำอีกคันนะครับ ตอนนี้ก็ จอดรออยู่นะครับ ครับรถดำอีกคันก็มาถึงแล้วนะครับ ก็เป็นรถของ พ่อผู้ใหญ่วันเฉลิมนะครับ ขับโดยสหนะครับขับโดยสห เอามาอย่างคือลงฟังพุ่น
บล็อกมันเปิดไม่ได้
<laughs> มาแล้วครับรถจานไก่นะครับ หกล้อจานไก่กำลัง เข้ามาใส่ดินแล้วนะครับ หมายคำนะครับ อันนี้เป็นของเสียรักนะครับ รถเสียรักพ่อเสียหนุ่ยนะครับ ไม่แน่ใจว่าวันนี้ใครขับนะครับ
ได้ไปหน่อยเหนื่อยคนเดียว
<laughs> โอ้ยหนาวจะได้ใส่เสื้อกันยาวเนาะ
ไป
<laughs>
มาสิเด้
ฮะ มื้อนี้บ่ มื้อนี้หยุด
โอ้ยสว่างไปเป็นเดือนละ
ฮะ บ่เหลือไปได้ทีเดียวนึง
โอ้ย แล้วมันได้รับเงินเดือนนะ
ยัง
โอ้ย
เจ้าผมไปเรียนน้องข่อยอยู่หุ่น ไปน้องหุ่นกับแวะไปเรียนตัว เต็มแล้วนะครับ มุมนี้ก็ค่อนข้างจะมืดนะครับเดี๋ยวมาอีก มุมหนึ่งด้านหนึ่งนะครับ ก็ดินสวยดินดำดีนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาเยี่ยมชมนะครับทีมงานนะครับเสี่ยหนุ่ยนะครับวันนี้ ก็ไปอยู่ในเมืองนะครับ ก็คิดถึง ทางบ้านนะครับ คิดถึง ทีมงานนะครับ ก็ ว่างๆก็เลยแวะมาเยี่ยม มา ถามไถ่นะครับกันนะครับ ครับก็นะครับวันนี้นะครับ ก็คงจะขอนะครับ จบคลิปนะครับ การตักดินนะครับ ของเจ้ามาร์คทีนะครับ ของเสี่ยหนุ่ยนะครับ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ